สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับอุ๋งอิ๋งอีกแล้วนะคะ ที่ Ford RV สาขาพระราม4ค่ะ วันนี้อุ๋งอิ๋งนะคะ มาอยู่กับตัวเจ้า Everest Sport คันนี้นะคะ ลูกค้าแต่งอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ส่วนฝากระโปรงตรงนี้นะคะจะเป็นอักษรอะคริลิกคำว่า Everest ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าวิกเตอร์นะคะ มาพร้อมมาแต่งค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอามาสีทองหรือว่าสีเงินค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่ค่ะ เรามาดูด้านข้างตรงนี้กันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟ LED ค่ะ มาพร้อมกระจังหน้าเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นข้อไฟหน้าค่ะ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ จะติดไฟ LED นะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ มาดูส่วนด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ลูกค้าติดเป็นคิ้วล้อ 3 นิ้วค่ะ ส่วนมาดูล้อแม็กกันนะคะ จะเป็นล้อแม็กของ Oasis นะคะ แกน Y นะคะ ขนาด 20 ค่ะ ส่วนยางนะคะจะเป็นยาง Desensi AT ค่ะ ส่วนเบรกนะคะจะเป็นเบรก Brembo 21Z นะคะ เป็นสีมะนาวค่ะ เท่มากๆเลยนะคะ ส่วนด้านข้างตัวนี้นะคะจะเป็นครอบมือจับและเบ้ามือจับนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าแรปสีดำรอบคันค่ะ ลูกค้าติดตั้งคิ้วกันสาดด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เรามาดูเบรกด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบรก Brembo เหมือนกันค่ะ 21Z นะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าค่ะ เรามาดูส่วนด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นคาดไฟท้ายของ Cayenne นะคะ คาดไฟท้าย LED ด้วยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกันชนท้ายของ Rider ค่ะ เราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรอีกบ้าง ตรงนี้นะคะจะเป็นลูกค้านะคะ เลือกเป็นท่อคู่ออกข้างค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะพิเศษมากๆนะคะ ก็คือว่าลูกค้านะคะ ข้อฝาถังน้ำมันค่ะเป็นรูปเอเวอเรสต์ตรงนี้เลย สวยมากๆเลยค่ะ เราไปดูส่วนด้านข้างอีกข้างหนึ่งกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าติดเป็นโช้ค Profender นะคะ แล้วก็ปีกนก Profender ด้วยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการรีวิวตัวเจ้า Everest Sport ชุดแต่งเต็มคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ 063 014 7877 ค่ะ หรือว่าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่หาไม่เจอนะคะ ก็จะอิง ที่เมย์ไว้ตรงนี้เลยค่ะ